ขอบคุณคุณพ่อเทวันนะคะ มารับโครงบางนา ML 125 แล้วก็เครื่องยนต์ใหม่ Golden Bow 155 นะคะ ตัวนี้นะคะ คุณพ่อรับไปใช้งานนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วันนี้ร้านเราจะส่งให้แบบด่วนๆเลยนะคะ ไปพร้อมอุปกรณ์ครบมือเลยค่ะ วันนี้นะคะ นี่เลย ML 125 สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ Golden Bow 155 New Plus รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ คุณพ่อนะคะ อันนี้เรามาดูบรรยากาศนะคะ หน้าร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0817682479 นะคะ 0979712677 ค่ะ เราก็จะใส่รถคันใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะว่ามีอุปกรณ์ด้วยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ประกัน 1 ปีนะคะ แล้วก็สำหรับโครงรถไถเดินตามมุ้ยเลงบางนาก็ ML 125 ตัวนี้ก็ประกันอยู่ที่ 1 ปีนะคะ ตัวนี้นะคะ หลักเกณฑ์นะคะ การรับประกันก็มีในใบคู่มือให้อ่านนะคะ ตัวนี้เราแถมวินแล้วก็สายพานให้ด้วยนะคะ